รุ่นเนี้ยเขาต้องขอขอเบอร์ขอไลน์เสลอไหมขอเดินเข้าไปขอไลน์เสลอไหม
โอ๊ย
เอออยากจะคุยยังไงอะ
ไม่คือคือไลน์มันแบบเป็นของส่วนตัวมากๆอะครับมันต้องคนคนรู้จักจริง ๆ หรือว่าแบบคนที่แบบต้อง contact กันจริงๆอะมันแค่นั้นถ้าอยากถ้าอยากได้ก็คือคง ไอ จี มากกว่า
ใช่ครับ
ไอจีแล้วทักเลยป้าหรือต้องทิ้งช่วง
เออ
หนูว่าการไลค์รูป
มาเบลแล้วแกจะดูรู้ไหมว่าใครมาไลค์แกแกเข้าไปเดี๋ยวคนไลค์เป็นแสนเป็นอะไร
หนูไม่ดูเหมือนกัน
เออ
คำแรกทักไปทักครับหรือต้องส่งอีโมจิ
หรือห้ามทัก
ถ้าถ้าต้องเลือกนะ ต้องเลือกอีโมจิดีกว่า
ถ้าจะทักจริงๆอ่ะต้องกด reply story
ใช่ใช่
อ๋อใช่
กดแบบอีโมจิใน story อาจจะ reply แบบ
แมวน่า
สมมติว่าไปเที่ยว
เฮ้ยอันนี้
ที่ไหนอ่ะ
เออ
เหมือนถ้าไม่ให้ส่งแจ้ง
นึกภาพว่าภาพที่ลงมันเป็นรูปนี้ เป็น story แล้ว reply
ใครอ่ะ
ถ่ายงานที่ไหนอ่ะ
ทำอะไรหรอ ไฟสวยนะ
ทำอะไรหรอไม่น่าอาจจะดูแบบ
เออเฉลยอีก
ละเมิดไง
ไฟสว่างดีนะ
ถ้าลงแบบนั้นใช่ไหมฮะ ก็อาจจะพิมพ์ประมาณว่าแบบเฮ้ยใช่ที่นี่หรือเปล่า แล้วก็รอเขา reply อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต่อ conversation
แต่ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่บอกว่าที่ไหน
เขาก็เขาก็จะเลี่ยงๆแล้วเดี๋ยวเราจะรู้เอง